สวัสดีครับ ผมหมอกกนะครับ นายแพทย์ปรินทร์ทัศนาวัฒน์นะครับ วันนี้มีคนถามเข้ามาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการทำ six pack นะครับ ว่าจริงๆแล้วเทคนิคการทำ six pack หรือเรียกว่า HD liposuction หรือ High Definition liposuction เนี่ยนอกจาก six pack แล้วเนี่ยเราทำอย่างอื่นได้ไหม คำตอบคือทำได้นะครับ คือถ้าเราดูกล้ามเนื้อหน้าท้องอ่ะเราจะเห็นว่าโอเคมี six pack หลักๆแต่ นอกเหนือจาก six pack แล้วเราสามารถจะทำกล้ามเนื้อจริงๆต้องบอกว่าได้เกือบหมดทั้งร่างกายนะครับขึ้นว่าจริงๆคุณอยากได้ตรงไหนนะครับนอกจาก six pack แล้วเนี่ยเราก็ทำกล้ามเนื้อซี่โครงหรือ serratus anterior นะครับก็ได้หรือจะทำกล้ามเนื้อตรงข้างๆเอวหรือบางคนเรียกว่า เป็นกล้ามเนื้อตรงแถวต้องเรียกว่าอะไร แถว love handle นะแต่ว่าถ้าเราออกกำลังกายดีมันจะกลายเป็นกล้ามเนื้อขึ้นมา เรียกว่ากล้ามเนื้อมัดนี้เรียกว่า external oblique นะครับ แล้วก็ทำกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อหัวไหล่กล้ามเนื้อแขนนะครับกล้ามเนื้อขานี่คนไข้ส่วนใหญ่ ไม่ค่อยขอทำเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนกับ ไม่ค่อยมีคนชอบแบบไม่ค่อยไม่รู้สิฮะมันอาจจะไม่ใช่จุดที่แบบ มันอาจจะขึ้นง่ายมากกว่าหรือว่ามันจุดที่มันไม่ค่อยมีใคร อยากจะเอาไปโชว์นะครับแต่ถามว่าถ้าอยากทำ ก็น่าจะทำได้ กล้ามเนื้อ ของ ตรงก้นกบนะก้นกบมันเป็นจุดๆเนี่ยเป็นร่องเป็นรอยอย่างเงี้ยครับ สะบักหลัง ก็ทำได้ครับจริงทำได้หมดเลย แต่เราคงต้องเข้ามาตรวจก่อนแล้วก็ดูเป็นลายๆไปครับว่าคนไหนควรจะต้องทำยังไง แต่ละคนก็คงมีความชอบในร่างกายตัวเองไม่เหมือนกันซึ่งตรงนี้ เราอยากให้กล้ามเนื้อเห็นตรงไหนเห็นชัดกล้ามเนื้อตรงไหนเห็นไม่ชัดอันนี้ต้องเข้ามาคุยก่อนครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันก็อาจจะไม่ตรงใจมากนะครับบางคน อย่าง หลายคนจะสงสัยไม่ตรงใจได้ยังไงในเมื่อไม่มีกล้ามก็คือมีกล้ามคือจริงๆเราปรับได้ครับเราอยากจะให้กล้ามเนื้อ ตรงซี่โครงเห็นชัดขึ้นหน่อยซิกแพคชัดขนาดนี้กล้ามเนื้อหน้าอกเอาแค่นี้นะ แล้วก็อย่างตัวกล้ามเนื้อตรงข้างเอวบางทีบางคนเขาไม่ชอบเขาอยากให้ตัวแบบ ตรงนี้ตรงบางๆอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ครับแต่บางคนอาจจะอยากให้มันใหญ่ชัดไปหมดเลยเงี้ย อันนี้ ก็ทำได้เหมือนกันก็อันนี้ต้องคุยกันนะครับ แต่จุดหลักสำคัญก็คือว่าในรายละเอียดเล็กๆของกล้ามเนื้ออื่นๆนอกจากซิกแพคแล้วเนี่ย อาจจะต้องร่วมบอกว่าหลังผ่าตัดเราต้องออกกำลังกายด้วยไม่งั้นเนี่ยมัน อาจจะได้ไม่สุดมากกว่าอาจจะเห็นได้ไม่ชัดมาก นั่นจะเป็นข้อจำกัดของมันเพราะว่ากล้ามเนื้อที่มันเล็กครับ ถึงแม้เราเน้นขึ้นมาแล้วเราต้องการ ให้มัน เล่นหลังจากทำให้มันใหญ่ขึ้นอีกหน่อยหนึ่งมันจะยิ่งสวยขึ้น นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็คิดว่าตอบคำถาม ตอบคำถามขนาดนี้ก่อนละกัน แต่ถ้ามีข้อสงสัยอย่างอื่นก็ถามเข้ามาได้นะครับ leave ไปในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ส่งคอมเมนต์เข้ามาถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ